สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามบ่ายพี่น้องเอ้ย โห งัวเฒ่าเจ้ยกับงัวน้องอ้อย อันนั้นงัวเฒ่าเจ้ย งัวนี่สองตัวนี้ เอื้อยกับน้อง ผสมกับงัวพันธุ์แม่เฒ่าอ่อน ตัวเพิ่นขายไปงัวพันธุ์ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ป๊าด น้ำพี่น้อง ยังบ่ทันได้บกอยู่ เดี๋ยวนี้อากาศฮ้อนอบอ้าว มันอบอ้าวขนาดเลยตอนนี้ คืออ้าวหยัง อ้าวเห็ดหรืออ้าวฝนสิตก อ้าวฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องขึ้นเทิงเฮือน มาเซอร์ไพรส์อีกเลยพี่น้องเอ้ย แม่มีได้เห็ดพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดละโงก
เห็ดปวกกันจนบาน
เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง เอาอันคันซ้ำมาลูก
บ่มี บ่มี บ่มี
เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกพี่น้อง เก็บเอาค่อย ค่อยๆ ค่อยๆ เก็บเอา เบิ่ง เบิ่ง เห็ดปวกจ้า
โอ้ย มันฝนตกห่ำมัน
แต่มื้อวาน
ฝนตกห่ำ ตึกปกขามันพ้น ฝนตกห่ำมันก็อันนั้นเลยนี่
จะเปื่อย
มันก็งามเลยนี่ ผักติ้วอ่อนพี่น้องเอ้ย
จะเปื่อย
เอาออกมาสักก่อนลูก
จะเปื่อย
โอ้ ดอกใหญ่งามแท้ๆ คันแม่นไปเมื่อวานนี่ โอ้ยเนาะ
จุ๊บ เมื่อวาน
จะเปื่อยอยู่
เก็บเอาสักก่อนลูก ค่อยๆ เก็บ
เอ๊ะ ออกมันก็เปื่อยเลยกะเทนั่น
อือหือ
เทนะ
เดี๋ยว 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 ลูก เดี๋ยว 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 ป๊าด พี่น้อง เห็ดปวกอันนี้ ออกเมื่อวานนี่ เอาเทใส่โซนนี่ลูก ป๊าด เธอไข่เห็ดละโงกว่าซั่น เอ้า
เห็ดอ่ะ เห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือพี่น้อง
โอ้ จูม มีแต่ดอกเป็น
แม่มีได้เห็ดปวก
นี่ อ๋อ เห็ดปวก
เห็ดปวกเนี่ยคือดอกใหญ่แท้ลูกๆ
มีแต่ไข่ใหญ่
ป๊าด
เห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เนี่ย อยู่ก็ยังเห็นบ่
เบิ่งบ่เยอะ
ป๊าด แม่มีได้เห็ดละโงก เห็ดปวก
ยัง
ไล่ไก่ไปอยู่
เจอ เจอ เจอ
ไล่นี่ลูก
อย่าปิดลูก อย่าปิด
เห็ดจูมก็มี
ไปบ่ได้
บานก็มีพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็นอ้ายเล่นอันไล่ไก่พุ้น
สวัสดีปะลุง
โอ้ย
สวัสดีปะลุง
อายุเอ้ย ทูย่าลูกล่ะ ทูย่าลูก ยังคือบ่รู้หาอันดอกเห็ด
เห็ดละโงก
แล้ว โอ้ย อยู่เอ้ย เอามาลูกนะ เอาน้องมา
ไป
มาพี่ลูก มาพี่ เช็ด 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 ความ จอมแสบจอมป่วนเอ้ย เห็ดละโงกเห็ดปวกออกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ออกอีกแล้ว เห็ดละโงกเห็ดปวก
แสดงบ่ได้เห็ดละโงกเหลือง
ฮะ
จะพอได้เห็ดละโงกเหลือง
ไม่ใหญ่
เอาไปให้แม่บ่ บ่
ตอนนั้นนึกก็นึกว่าบ่มีเด้
เอาหนึ่งเฮาเรียกว่าเด่นหา
ตอนนั้นนึกว่าตอนสิบ่ได้หลาย แล้วก็ได้ยินไม่ใหญ่
เดี๋ยว เห็ดละ เห็ดปวกเนี่ยสมันดอกใหญ่แท้อีนี่พี่น้อง
ดึงบาดนี้ดอกใหญ่ ตีนมันจะหนัก
โพดโพดพี่น้อง อ่ะ อีเลย
ขึ้นมาเลย บ่ได้อาพันตัวนี้
โอ้ย พี่น้อง เอาดิดิ เอาฝนสิตกอยู่บ่จักนี่
แล้วพันตัวก็เบิ่งหยังอีกแหละ
ฝนมาอีกแล้ว ฝนสิตกอีกแล้ว ย่างแห้งได้ก่อน พากันขูดแกงพี่น้อง ยุสิกินบ่ลูก อายุสิกินบ่แกงเห็ด เออ กินบ่ เออ บ่หังกันสิกิน
มาขุด เดี๋ยวมาขุด
อยู่ ไอ้ขูดเห็นบ่ ขูด ขูดเทออกหมดเลย ป๊าด ดอกเห็ดนะไปตาสะออนนี่พี่น้อง สิล้างแกงตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาหาสิไปหาเห็ดบ่ อยากไปหาพี่น้องเอ้ย อยากไปหาเห็ดเด้ ยุสิไปนำบ่ลูก หึ สิไปบ่ ยุก็สิไปบ่ลูก ไปบ่ เอาไปบ่ อายุสิไปหาเห็ดนำแม่บ่ลูก หึ อายุสิไปหาเห็ดนำแม่บ่ เห็ดปวกออกอีกแล้ว เห็ดปวกออกอีกแล้ว เห็ดละโงกออก นั่นน่ะ ดอกใหญ่ใหญ่
เจ้าบ่เห็นมัน
บ่ได้นั่นน่ะ
หยุด
ในหน้ามีเท้านางนี่น่ะ มันอันน่ะบานแล้วมันอันน่ะ
มันออกแถวหอไข่
ออกอยู่แล้ว ไปอีกก่อน ยายสิไปหาเห็ดอีกเลย เอาไปมากว่าปิ่นโตนะ เอาออกไปดีกว่าปิ่นโตนะ ยายสิไปหาเห็ดอีกแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเลาะเบิ่งเห็ดอีกก่อน
มาเลยรอบหนึ่ง นอน นอนไปต่อ สิไปหาเห็ดอันปวก มันบานเลยแม่เอ้ย หน้าสาวนางนั่นดอกใหญ่สะออน หากมันบาน มันก็มันสิบานนะ เพราะว่าฝนตกใส่มันหลาย เฮาว่านะ
ฝนตกแฮงโพด
คันแม่นฝนบ่ตกมันก็สิพอดี ขนาดดอกบ่ใหญ่มันใหญ่น่ะนะ ตุกปุกตุกปุกอยู่
ดอกใหญ่
อุ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่นี่
ตัวนี้มันสิเป็น
ไป
ดอกใหญ่
ไป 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 ไป
มวยเลือก ตัวใดก็ได้กิน
น้องก็จะไปหาเห็ดบ่ลูก น้องจะไปหาเห็ดบ่ ยุจะไปหาเห็ดบ่ ตาไปหาเห็ดนำยายปะ ให้ยุงหามมา ยุงเอ้ย หามข่อยมาเด้อบ่ ขูด เด็กๆ เด็กๆ ขูดเห็ด พากันลงไปไถนาได้จักไฮ่ ได้สี่ไฮ่
สี่
อีพ่อไถแต่จักไฮ่ นับมันหลาย
เออ นับมันหลาย มันไถยาก
น้ำมันหลายมันจู
มันไถยาก
มื้อแลงก็สิลงไปไถ หาไถบ่อนน้ำ ไฮ่น้ำบ่มี ไฮ่ถ้าตูบ
เจ้าไถบ่ คือบ่ไถ
หาเลยตะนะ
ไป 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 ไป
ไปเล่นน้ำไปอยู่
มา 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 ไป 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 มันบาน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอามาเทใส่กัน
บ่ลูก บ่ บ่ บ่
เอามาเทใส่กัน
อย่าเล่นลูกเด้อ
เก็บ
จอมแสบแท้ จะแม่นเจ้าดื้อเด้
เก็บเลยค่ะ เก็บเลย
เอาบ่ หัวมัน
เอา เอา มาหาบักหูวะ
มาเด้อพี่น้อง ไผอยากกินแกงเห็ดปลวก มากินนำยุเด้อ ดูแล้วก็กินเป็นคือหมานี่ บอก เอิ้นป้าลุงกินเนี่ย กินแน่นแกงเห็ดปลวกเด้อลูก ยุ ป้าลุงกินเห็ดปลวกเด้อ กินเห็ดปลวกนำยุเด้อ มาเด้อ เอิ้นป้าลุงกินเห็ดปลวกนำยุเด้อ
ระบาดไปแตะไป
ไปซื้อลูกบี้รถไทย ซื้อบี้ไทย มันแตก
บี้มาไทย
เอาไปไถนาเลย ให้พวกเราก็หนักบักหลาย
ยุหลินกระซาม โทษ ใช่ อะ ตู้น่ะ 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 คนอีหยังสมาดื้อแท้ ถูหญ้าก่อน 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 ถูหญ้า ถูหญ้าก่อน ถูหญ้า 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 ลาเลยเด้อพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพายุเด้อพี่น้อง สบายดีป้าดุง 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 สบายดีป้าดุง